ทำเอาแฟนๆ ตะลึงตาค้างอีกครั้งค่ะสำหรับสาวเบลล่าราณีแคมเปญนักแสดงสาวลูกครึ่งไทยอังกฤษ นางเอกแนวหน้าของเมืองไทยที่เธอได้ลงรูปตัวเอง เป็นรูปที่เปลี่ยนไปจากที่แฟนๆ คุ้นตามากๆ แฟนๆ จะรู้จักคุ้นตาในลุคของเบลล่าในสาวหวานสวยและเซ็กซี่ และยิ่งตอนนี้สถานะของเธอยิ่งเป็นสาวโสดอีกด้วยบอกเลยว่า เป็นสาวโสดที่สวยมากและรวยมากเลยล่ะค่ะ เพราะตอนนี้ภาพยนตร์เรื่องบุพเพสันนิวาสสองทำเงินจะทะยานไป สามร้อย ล้านบาทแล้วนะคะ ล่าสุดเบลล่าราณีได้ปล่อยภาพเซตใหม่แล้ว หลังเปลี่ยนลุคนางเอกสายหวานเป็นร็อกเกอร์สาวแซ่บสวยคมเข้ม กับสไตล์การแต่งตัวที่นานๆทีแฟนๆ จะได้เห็นโดยเฉพาะการแต่งหน้าค่ะ สาวเบลล่าได้กรีดตาเพิ่มความคมชัดให้ดวงตา ชนิดที่ทำเอาแฟนๆ ตะลึงตาค้างเลยทีเดียวค่ะ แทบดูไม่ออกเลยใช่ไหมล่ะคะว่า นี่คือเบลล่าหากไม่บอกก็คงดูไม่ออกเลยทีเดียว ลุคนี้ทำเอายอดไลค์พุ่งทะลุหลักแสนไปแล้วจ้า เป็นนางเอกที่สวยมากๆ ไม่ว่าจะเปลี่ยนลุคเปลี่ยนการแต่งหน้าแบบไหนก็สวยจริงๆค่ะ รอติดตามกันต่อไปนะคะว่าลุคใหม่ครั้งหน้าของสาวเบลล่าราณีจะเปลี่ยนเป็นลุคไหนอีกบ้าง กดไลค์กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารน่ารักอัปเดตของแต่ละวันค่ะ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어.